Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ Bitcoin ก็ทำการ halving ไปแล้วถูกไหมเมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบ เนาะก็เป็นอะไรที่ใครหลายๆคนรอคอยมานานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะที่ Bitcoin ทำการ halving เสร็จแล้ว แล้วก็โลกคริปโตก็ได้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการ แล้วก็รางวัลจากการขุดนะก็จะลดลงครึ่งนึงเหลือ สามหนึ่งสองห้า บี ที ซี เนาะ ซึ่งก็ถือได้ว่าต่อจากนี้เราจะเข้าสู่ยุคการจ่ายรางวัลยุคที่ ห้า ของ Bitcoin อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพราะว่าการ halving ครั้งที่ สี่ เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ นับว่าเป็น สิบสี่ ปีของ Bitcoin นะตั้งแต่ที่ Bitcoin เกิดมาครั้งแรกนะเมื่อประมาณ สาม มกราคมปี สองพันเก้า ถูกไหมแล้วทุกๆ สี่ ปีก็จะมีการลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะควบคุมจำนวน Bitcoin ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เนาะโดยการ halving ครั้งที่ สี่ เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็นการเปิดฉากสู่ยุคใหม่ของ Bitcoin เลยเพราะว่ารางรางวัลเนี่ยมันจะเริ่มหายากมากขึ้นต่อไปแล้ว โดยทุกๆ ครั้งที่มีการลดลงครึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาไว้เพื่อที่จะต้องการกำจัดอัตราเงินเฟ้อของ Bitcoin นะเพราะว่าจะให้มันหั่นตัวเองออก ห้าสิบ หั่นตัวเองห้าสิบ แบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเงินเฟ้อเนาะแล้วก็เป็นวิธีที่ชาญฉลาดและก็ดีด้วยนะครับ และก็จากเดิมยุคแรกเลยเนี่ยรางวัลของ Bitcoin ก็อยู่ที่ ห้าสิบ บี ที ซี ต่อบล็อกถูกไหมครับต่อมาก็จะมีหั่นอีกครึ่งนึงก็จะเป็น ยี่สิบห้า ต่อมาอีกในปี สองพันสิบหกเนาะก็มีหั่นออกอีกครึ่งนึงอีกก็เป็น สิบสองจุดห้า นะแล้วก็ล่าสุดครั้งที่สามนะก็จะมีเป็น หกจุดสองห้า นะครับนั่นหมายความว่านับตั้งแต่นี้จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบแปด เนาะจะมี Bitcoin ที่ถูกสร้างขึ้นมาต่อวันราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ บี ที ซี เท่านั้นหรือคิดเป็นประมาณ สามจุดหนึ่งสองห้า บี ที ซี ต่อบล็อกนะครับ ส่งผลให้นักขุด Bitcoin เนี่ยมันจะหาได้ยากมากขึ้นเนาะแล้วความคาดหวังด้านราคาของ Bitcoin ล่ะโดยจากสถิติแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ตามกราฟเลยนะครับว่ามันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า supply shock เนาะ supply shock ก็คือว่ามีความต้องการมากกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ณขณะนี้ในตลาดเนาะสมมติว่าความต้องการมันเยอะเหลือเกินแต่ว่าจำนวน Bitcoin มันน้อยมันก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันสูงมากขึ้นถ้าเกิดว่าเราไล่เรียงเหตุการณ์มาตั้งแต่ในอดีตจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายมือสีชมพูชมพูแดงแดงตัวที่แบ่งโซนเป็นสีชมพูสีฟ้าฟ้าอ่อนๆแล้วก็สีเขียวอ่อนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าราคามันก็จะขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นทีนี้ถูกไหมอ่ะแล้วตอนนี้ครับฝั่งขวามือสุดที่เป็นช่องสีขาวเนาะราคาของ Bitcoin ก็อาจที่จะไปแตะประมาณหลักแสนแสนเจ็ดหรือว่า สองแสนดอลลาร์อันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงๆนะก็เหตุการณ์แบบเดิมในอดีตก็จะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะก็ขอให้มันเกิดแบบนั้นนะครับเอาแล้วทีนี้ก็มีบางคนถามว่าโอเค Bitcoin halving แล้วแล้วยังไงต่อเพราะฉันได้ยินแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วก็มันก็ไม่ยังไงล่ะครับเพราะว่า ความที่ Bitcoin เนี่ยมันมีอุปทานที่หรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าปริมาณอยู่ในกระดานเทรดหรือว่าในตลาดที่มันน้อยลง แต่ความต้องการจาก อี ที เอฟ จากคนที่ต้องการถือครองเนี่ยมันมากขึ้น มันก็จะหายากมากขึ้น มันก็จะราคาแพงมากขึ้น ต้องนึกให้ออกแบบนี้ครับว่าตอนที่ BlackRock เข้ามา อี ที เอฟ ของอเมริกาถูกไหม มีเงินไหลเข้ามาประมาณหมื่นล้านหรือว่าพันล้านดอลลาร์ถูกไหมครับเข้ามาใน อี ที เอฟ ตอนนั้นราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปเพราะว่ามันมีความต้องการจากสถาบันการเงินที่จะเอา Bitcoin เข้าไปทำ อี ที เอฟ ถูกไหมอ่ะแต่เนี่ย Bitcoin เนี่ยมันมีการลดลงครึ่งหนึ่งอีกแล้วในวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วทางฮ่องกงก็มีการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF กับ Ethereum ETF ด้วย แต่ว่าการซื้อขายจะเกิดขึ้นภายในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นครับเม็ดเงินที่เขาคาดการณ์ว่าฮ่องกงเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาประมาณพันล้านหรือว่าหมื่นล้านเทียบเท่ากับอเมริกาเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีเม็ดเงินจากจีนแผ่นดินใหญ่จากญี่ปุ่นจากฝั่งของเอเชียเนี่ยเข้าไปสมทบณตรงนั้นนะอ่ะอันนี้ก็เลยคิดว่าโอเคเมื่อเทียบเม็ดเงินประมาณนี้และความต้องการมันมากขึ้นนะครับเพราะว่ามี อี ที เอฟ เกิดขึ้นมาอีกแล้วอุปทานของมันดันหายากมากขึ้นไปอีกมันก็จะทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือว่า supply shock แล้วก็จะทำให้ราคามันแพงขึ้นนั่นเองเพราะนะครับตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่อยู่ฝั่งของ อี ที เอฟ ของอเมริกาเขาบอกว่าความต้องการเนี่ยมันมีมากถึงประมาณ สามพัน บี ที ซี ต่อวันเลยนะหรือนะครับอย่างวันที่น้อยที่สุดคือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บี ที ซี แต่ว่านักขุดเนี่ยขุดออกมาได้เพียงแค่ประมาณ เก้าร้อย บี ที ซี ต่อวันเท่านั้น คือต่อให้ไม่มีฮ่องกงเข้ามาเกี่ยวนะครับปริมาณขนาดนี้ปล่อยไว้สักพักนะครับเดี๋ยวมันก็เกิด supply shock เข้ามาเองนะครับแต่นี่มีฮ่องกงเข้ามาเกี่ยวอีกก็จะยิ่งทำให้ปฏิกิริยาการเร่งทำให้ supply shock เนี่ยมันเร็วมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะสร้างความต้องการในตลาดได้มากขึ้นเองครับแต่ว่าราคามันจะไปเมื่อไหร่นั้นเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับเวลาเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เอ่อขึ้นอยู่ว่าใครสามารถที่จะอดทนรอได้นะครับคุณแอนโทนีนะครับผู้ก่อตั้งตัว Skybird Capital เขายังบอกเลยว่าการลดลงครึ่งหนึ่งครั้งที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ต่อ บี ที ซี เลยหรือคิดเป็นเงินก็ประมาณหกล้านสองแสนบาทต่อหนึ่ง Bitcoin นะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกาวเนาะแต่ก็คือหลายๆคนเขาก็กาวไว้ประมาณนี้นะทีนี้พอเรารู้ถึงเหตุผลของการ halving แล้วก็โอกาสที่มันเป็นไปได้แล้วใช่ไหมครับเราก็มาดูกันว่าเจ้ามือและนักขุดในตอนนี้เนี่ยเขามีกำไรจากการถือสินทรัพย์อยู่เท่าไหร่เนาะโดยจากข้อมูล on chain นะครับแสดงให้เห็นว่ากราฟของตัวเจ้ามือหรือว่าวาฬของ Bitcoin หรือว่านักขุดเนี่ยเขามีกำไรอยู่เท่าไหร่เนาะโดยคุณคียองจู ซี อี โอ ของตัวคริปโตคอนนะเขาได้เอาข้อมูลของ on chain ออกมาเปิดเผยนะว่าตอนนี้เขาแบ่งคนที่ทำกำไรหรือว่าเจ้ามือหรือว่านักขุดของ Bitcoin ออกเป็น สี่ กลุ่มนะ โดย สี่ กลุ่มนี้จะมีเจ้ามือที่ถือระยะสั้นแล้วก็ถือระยะยาวมีประมาณ หนึ่งร้ อย หนึ่ง หนึ่งร้อย บี ที ซี หนึ่งพัน บี ซี แล้วก็มากกว่า หนึ่งพัน บี ซี ขึ้นไปเนาะ โดยจากข้อมูลหรือว่าจากกราฟครับเราจะเห็นได้เลยว่าเขาแสดงเห็นช่วงแล้วก็ระยะเวลาที่นักขุดหรือว่าเจ้ามือนี่ถือนะครับ ระยะ ที่มันแบ่งกันก็จะมีสัดส่วนที่ต่างกัน แล้วก็ราคาที่เขาซื้อแล้วก็ราคาณตอนนี้มีกำไรอยู่เท่าไหร่อ่ะโดยเขาบอกว่าตอนนี้นะครับกราฟที่เห็นเนี่ยจะมีนักขุดที่ได้กำไรจากการขุดเนี่ยแบบเยอะๆนะครับ อยู่เพียงแค่สามกลุ่มเท่านั้นคืออ่าหรือว่าเจ้ามือหรือว่านักขุดที่ถือ Bitcoin ประมาณ หนึ่งร้อย Bitcoin แล้วก็ หนึ่งพัน Bitcoin แล้วก็มากกว่า หนึ่งพัน Bitcoin เนี่ยจะมีกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือว่าเป็นความอุตสาหะของเจ้ามือหรือว่านักขุดเนี่ยที่เขาถือระยะยาวเนาะแล้วก็ตอบแทนกับผลกำไรที่เขาได้มาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่านัก ถือระยะสั้นหรือว่าเจ้ามือระยะสั้นเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยก็ยังมีกำไรไม่มากครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสอดคล้องกับจำนวนเงินทุนเลยนะหรือว่าจุดที่เงินทุนของตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยซื้อนะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยรวมแล้วเขาคาดการณ์ว่าตัวของทุน อี ที เอฟ เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีกำไรเท่าไหร่มีกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งนะครับถ้าเกิดนะครับมันจะให้มันบูมจริงๆช่วงแก็บๆนี้แหละตลาดยังจะมีโอกาสไปได้ไกลเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าจะมีการปั่นตลาดจริงๆก็ต้องให้กองทุน อี ที เอฟ เนี่ยได้กำไรเพื่อที่จะเรียกลูกค้าเข้ามาเนาะอ่ะก็ถือว่าตอนนี้ อี ที เอฟ ยังไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายนะคือประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะตามถ้าเกิดว่าเงินทุนเนี้ยมันเป็นของ อี ที เอฟ จริงๆนะแต่คือช่วงเวลามันเหมาะก็เลยคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นของ อี ที เอฟ เนาะอ่ะก็อาจที่จะอธิบายได้ว่าอาจจะยังไม่มีการเทขายเร็วๆนี้ของพวก อี ที เอฟ อะไรเนาะเพราะว่าเขาจะต้องเก็บสะสมไปเรื่อยจนกว่าที่จะมีกำไรมากพอ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับนักขุดที่ถือมาระยะยาวประมาณเป็นปีเนี่ยก็ถ้าเกิดเพิ่มไปมากกว่านี้โอ้โหคิดว่า สองแสน บี ที ซี ต่อ Bitcoin เนี่ยคิดว่าน่าจะสูสีนะแต่กระแสของการ halving นะครับก็ทำให้เกิดเม็ดเงินหยุดไหลออกจาก อี ที เอฟ เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ทำให้ตลาดนี้ค่อนข้างที่จะบวกบวกขึ้นมาโดยโดยกองทุน Spot Bitcoin ETF ห้า กองทุนเนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้าจำนวนมหาศาลเลยทำให้สามารถที่จะบดบังเม็ดเงินไหลออกจากตัว จี บี ที ซี ได้นะโดยในวันที่ สิบ เก้า เนาะก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ สามสิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์ นั่นคือข้อมูลที่ตามข่าวเขาได้ เอ่อเล่ามาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอา net net แบบว่า final จริงๆมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่อย่างไรก็ตามครับ Bitcoin halving รอบก่อนเนี่ยเกิดเมื่อประมาณวันที่ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ เนาะช่วงเวลานั้นราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามนะ halving รอบนี้นะครับเกิดขึ้นณวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดว่ามันสามารถกระโดดจาก แปดพันห้าร้อย ไปที่ หกห หมื่นเก้าพัน ได้ รอบนี้จาก หกหมื่นห้าพัน จะกระโดดไปเท่าไหร่ โอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบน่าลุ้นนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ